ไม่เอาเลย บอกว่าฟังธรรมนี่เหรอปฏิบัติธรรมอย่างนี้เหรอ เดินจงกรมอย่างนี้เหรอ ไม่เอาสักอย่างหนึ่งเลยนะ ฟังธรรม มันมีความรู้ที่มันเชื่อว่ามันรู้แล้วอย่างนี้นะ อยู่ภายในใจไม่รู้แล้วมันเหมือนกับมันมีบางอย่างที่มันปกปิดไม่อยากให้เรา เรียนรู้นั่นเอง ไม่เอาล็อกเรื่องมันก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละเนี่ยภายในใจ ไม่เอา <coughs> ไปวัดเหรอไปหาครูบาอาจารย์เหรอไม่ไปไม่ไป ไม่รู้จะไปทำไม นะ พอ เริ่มได้ยินได้ฟังเนี่ยมันต้านกันเลยตั้งแต่แรกเลย เราจะไม่รู้ตัวหรอก นะจนกว่าเราจะไปเห็นใจที่มันสับสนมานานนะ คือคนที่จะรองรับต่อธรรมะได้คือคนที่มีความสับสนที่มีความดิ้นรน ที่ใจที่มันแบบ คือเราจะเมาในวัยเราจะเพลิดเพลินในทิฏฐิอัตตาแล้วก็หมุนไปตามเรื่องราว จนกว่า มันจะอ่อนกำลังกิเลสมันจะอ่อนกำลังลง นะพอมันเริ่มสับสนพอมันเริ่มหยุดแล้วมันเริ่มมองหา ทีนี้ กระแสแห่งธรรมมันจะเริ่มปรากฏเห็นไหม พอเราไม่หาธรรมก็ปรากฏ พอใจเรามันหยุดดิ้นรนน่ะ ธรรมก็จะเริ่มค่อยๆปรากฏขึ้นมา ธรรมไม่เคยจากไปไหน พร้อม ที่จะโอบอุ้มอยู่ตลอดเวลาธรรมะนี่ คือเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วอยู่ตลอดไม่จำกัดกาลแต่เราไม่เคยรู้เลยเพราะเราไม่เคยมองเพราะมันไม่เคยหยุด เห็นไหม เพราะใจเรามันไปอยู่ตลอดเวลา ด้วยความเชื่อด้วยความคาดคะเน ด้วยความสำคัญผิดด้วยความถือผิดด้วยความไม่รู้ เราก็จะหมุนไปตามทิฏฐิอัตตามานะ ด้วยความหลงนั่นแหละเราไม่รู้ตัวหรอก จนวันหนึ่งเรา เริ่ม มันเริ่มไปไม่ได้ มันจะรู้เองหรอก นะคนที่เริ่มมีความยินดีในการเรียนรู้ธรรมะเนี่ยจะเริ่มรู้สึกตัวว่า นี่เราไปอยู่ไหนมาเลยนะ ทำไมธรรมะท่านประกาศเอาไว้ทำไมเราไม่เคยที่จะรองรับเอาเลยเหรออย่างเงี้ยนะ <coughs> ไม่เคยเงี่ยหูฟังเลยเหรออย่างเงี้ยนะ ทำไมเราถึงเพิ่งมารู้สึกตัว มันจะรู้สึกแบบ เสียดายเวลา ที่ล่วงมาในชีวิต ทำไมเราถึงรู้สึกตัวได้ช้าจังเลยประมาณเนี้ย มันจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ รู้สึกว่าเวลาที่ผ่านมาของเราเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่ เข้าใจคำว่าแบบ การเป็นอยู่โดยที่ไม่รู้จักธรรมะ อยู่ไปเลย100 ปี ก็ไร้ความหมาย ความรู้สึกที่มันแบบไร้ความหมายนั่นน่ะ มันจะเริ่มรู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตว่า ทำไมเรารู้เรื่องนี้ช้าจังเลย นะ กิเลสมันดื้อเนาะ กิเลสมันดื้อมันไม่ค่อยสามารถเปิดใจในการเรียนรู้เว้นแต่คนที่มีนิสัยวาสนาเดิมมีสัมมาทิฏฐิในการเรียนรู้ ท่านเหล่านั้นจะสามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้ พอได้เห็น